หนึ่งทางลัดในการหาลูกค้าต่างประเทศเซนจะพาคุณดูนะคะเซนใช้เครื่องมือนี้ค่ะอาลีบาบานะคะคุณ และนี่คือในเครือของบริษัทอาลีบาบาทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น Lazada เอ่ยที่เรารู้จักกันดีนะคะเถาเป่าเอ่ยนะคะคุณนี่อีกหลายๆอันนะคะคุณ เซนจะพาคุณเข้าไปค้นหาอาลีบาบาง่ายมากพิมพ์ใน Google alibaba dot com นะคะคุณแล้วก็ search ขึ้นมานะคะคุณจะเจอหน้านี้นะคะ Alibaba Source คุณก็จะเข้ามาเจอหน้าของ Alibaba สินค้าตัวแรกนี้คือ Juice อาจินไตนะคะของเซนเองนะคะเซนเป็น top ranking ของ Alibaba มา ห้า ปีซ้อนแล้วค่ะคุณ ฉะนั้นเวลาที่คุณทำสินค้าเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันนี้นะคะ ถ้ามีคนสนใจก็จะขึ้น top ranking ทันทีนั่นเอง จึงไม่ต้องงงว่าทำไมลูกค้าถึงค้นหาเซนเยอะมากนะคะ ในโลกส่งออกของ Alibaba นะคะคุณ เซนจะพาคุณเข้าไปดูหลังบ้านของ Alibaba นะคะ พิมพ์แค่ alibaba dot com นะคะ คุณก็จะเจอ Alibaba แล้วคุณก็คลิกเข้ามาเลยนะคะคุณ อันนี้คือหลังบ้าน Alibaba เซนนะคะ สินค้าตัวแรกเป็นของเซนนะคะ ขึ้น top ranking อันดับหนึ่งของโลกอยู่ตอนนี้นะคะคุณ จึงไม่